ก่อนชมคลิปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ
อันนี้ตึกรูนะคะ จะได้เป็นสัญลักษณ์จำง่ายๆ เช้านี้พวกเรากำลังเดินทางไปที่ seoulstation นะคะ เพราะพวกเราจะไปนั่งรถไฟ KTX เพื่อไปเที่ยวที่ปูซานกันนะทุกคน จากกังนัมนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะ ถ้ารถไม่ติดเนาะ ซึ่งเช้านี้ก็ดูว่าไม่ได้ติดอะไรมากมาย ก็เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะคะว่ารถไฟ KTX เป็นอย่างไรนะคะทุกคน เจอกันที่ seoulstation นี่นะคะ ตอนนี้พวกเรามาถึง seoulstation แล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย นี่ นี่เห็นยังทุกคน seoulstation ไปลิฟต์ไหมข้างใต้น่าจะมีลิฟต์ KTX เขามีป้ายเขียนว่าให้ขึ้นไปที่ ชั้น2นะคะ เราก็ มาขึ้นลิฟต์กันนะคะทุกคน เนี่ยมีบันไดอยู่ข้างๆนี้ เราก็มาในซอกข้างๆนี้ขึ้นลิฟต์ไปเลย นี่นะขึ้นลิฟต์มาเจอทางเข้า3นะคะ โอ้ยข้างในคึกคักมากเธอมีอาหารขายเพียบเลย เราต้องมาแลกตั๋วอะไรก่อนไหมวะเธอ มีร้านกาเกาด้วย มีร้านขายของฝากของใช้ แมคโดนัลด์ ลอตเต้เอาเลทปารีสครัวซอง เพียบเลย มาแวะซื้อนะคะเบอร์เกอร์ที่ เนี่ยร้านเนี้ยชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้อะ ลอตเทเรียนะอุ้ยมาถึงแล้ว นี่นะคะก็กำลังเดินไปที่ขึ้น KTX นะทุกคน เนี่ยทุกคนหาป้ายนี้นะ KTX Platform เห็นไหม KTX Platform ปุ๊บ เดี๋ยวเราเข้าไปดู นี่ไงปูซานมีขึ้นมาแล้ว 8:57 ของเราก็คือแพลตฟอร์ม 5 นะคะทุกคน เวลาที่เราจองมาคือ 8:57 นะคะ ก็คือแพลตฟอร์ม 5 เราก็มองหาตัวเลขแพลตฟอร์ม 5 แล้วเราก็เดินไปเลย
ซึ่ง track 5 ของเรานะคะ ก็อยู่บริเวณนี้พอดีเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงเอยจะพาทุกคนไปดูร้านอาหารซื้อแบบ Take away กันก่อนนะคะ
มีน้ำผลไม้ด้วยอ่ะ
8시 57분에 부산으로 가는 KTX 17 열차는 행신역을 출발해 이 역에 8시 47분에 도착하는 열차입니다.
ตรงนี้ก็ดูน่ากินนะ Ham and egg cheese toast
5번 승강장에서 기다려주시기 바랍니다. 이 열차는 현재 가좌 신촌 구간을 운행
อันนี้ดูเป็นเกี๊ยวอ่ะ อันนี้เป็นร้านเหมือนเบอร์เกอร์ข้าว อันนี้ร้านขายน้ำเปล่า แล้วก็เป็นแบบพวกซูชงซูชิอันนี้น่ากินนะ อันนี้ดูน่ากินอยู่นะป๊าเป็นซูชิ มายังไม่มีคนขายมาขายเลย Passion fruit grapefruit โอ้ ตรงนี้มีข้าว พวกข้าวกล่องอะไรต่างๆนะคะทุกคน น่ากินอยู่ งานนี้มียังไม่เปิด แล้วก็เป็นร้านแบบโรแบบสาหร่ายแบบ สไตล์เกาหลีหรือญี่ปุ่นไม่รู้นะคะทุกคน แล้วก็ Auntie Anne's หมดแล้วอะ นี่นะคะ รถไฟมาพอดีเลยนะทุกคน เราก็ไปหาตู้ที่เราจองไว้นะคะ เราก็ไปขึ้นตามตู้นั้นได้เลยนะทุกคน ไปแล้ว นี่นะคะ เป็นตู้ First Class นะคะ ของเราไปเลยแบบป๊า เบอร์3 โอเค นี่นะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน Sorry นี่ อันนี้ก็บน รถไฟ KTX นะคะ แบบ First Class นะทุกคน แถวที่นั่งจะเป็นแบบ1แล้วก็2นะคะ 1แล้วก็เป็น2แบบนี้นะทุกคน พื้นที่มีให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ดู เนี่ย เมื่อกี้ซื้อ มิลทีมา เท่าไหร่นะ แก้วละ 5,500 นี่นะคะ เอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้ได้นะ ยังรู้สึกว่าแบบไม่แคบเลยนะเนี่ย เท้าคือชิลมาก วางได้แบบชิลๆ เป็นส่วนตัวดีนะทุกคน นี่อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้ นี่โอเค ป๊าป๊าหิวแล้วกินแล้วโอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรแบบว่า option อะไรเพิ่มแล้วเดี๋ยวบอกนะ มีแบบ หนังสือคู่มือ KTX ด้วยนะทุกคน มีผ้ารองอันนี้ให้เราด้วยนะ ไม่รู้เปลี่ยนหรือเปล่าทุกครั้ง มีจอทีวีให้ดู ซึ่งเราฟังไม่รู้เรื่อง แล้วก็มีที่แขวนกระเป๋านะ แขวนเสื้อผ้า โอ้อันนี้มีที่กันแดดให้ด้วย แต่ที่นั่งกว้างดีมากเลยทุกคน เอยสูง 169 ก็คือแบบโคตรชิลสบาย เนอะป๊าป๊าเนาะ โอเคเนาะ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ที่ซื้อมาจากร้านลอตเทเรียนะคะ ก็ เร็วมากเลยนะ ซื้อจากเครื่องอัตโนมัติใช่ป่ะ ก็เลือกเมนู แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรจะใส่ไหมถ้าไม่มีก็กด no ไป แล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงินนะ นึกว่าคิวจะช้านะ เร็วมาก รอไม่ถึง1นาทีเลยได้ของแล้วเรียบร้อยเร็วสุดๆ อันนี้เป็นแฮมที่เป็นไข่ แล้วก็เบคอน แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็มีชีสนะคะ อร่อยไหมป๊าป๊ากินเข้าไปแล้ว
โอเคนะ
ถ้าเทียบกับแมคโดนัลด์บ้านเราอะ
ได้อยู่
ได้อยู่ โอเค ได้อยู่ก็ได้อยู่ ทุกคนรถไฟออกแล้ว เวลาบนจอขึ้นว่า 8:58 ข้างล่างตรงชานชาลาเขามีพวกร้านขายแบบ กรุบกริบกรุบกริบอะของกินเล่นแล้วก็น้ำดื่มด้วยนะขนมอะไรอย่างเงี้ย ออกตรงเวลามากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ใครจอง KTX นี่ มาก่อนเวลานะทุกคน ไม่มีการ late ไม่มีการ delay 8.57 ปุ๊บ ปิดประตูจ้ะ อันนี้ก็คือสถานี seoulstation นะคะทุกคน รวมรถไฟนะคะ ไปยังเมืองต่างๆนะคะ ถ้าในไอตัว Uber นะ ตอนที่เรียกมามันจะเรียกว่า seoulstation แล้วในวงเล็บว่า Airport Railway ประมาณนั้น นี่ ตอนนี้เริ่มแบบ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะ ถ้ามีวิวตรงไหนสวยๆนะจ๊ะ โอเค 2 ชั่วโมงนิดๆนะ ไม่ถึง2 ชั่วโมงครึ่งเราก็จะถึงนะคะ ปูซาน เห็นไหมเพื่อนๆตรงนั้น ต้นซากุระเป็นแนวยาวเลยจ้า โอ้ my god ป๊าป๊าป๊าดูต้นซากุระเป็นแนวเลยป๊าป๊าดู
สำหรับตั๋วรถไฟ KTX นะคะ เอยก็ใช้การจองผ่านแอป trip.com ค่ะทุกคน รู้สึกว่าจองง่ายแล้วก็สะดวกดีนะคะ เราก็จะได้เป็น e-ticket หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เรามาเก็บไว้ในแอปเลยนะคะ ก็ถ้ามีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาตรวจเราก็แค่โชว์ตั๋ว ticket อันนี้ให้เจ้าหน้าที่นะคะ ไม่ต้องมีการไปแลกบัตรใดๆค่ะ
เวลาจองนะคะ 1 คนก็จะได้ 1 ใบนะคะ ถ้าจอง 2 ที่นั่งนะคะ ก็จะได้ตั๋วออกมา 2 ใบแบบนี้เลยค่ะ
ข้อมูลที่สำคัญในตั๋วนะคะ ก็คือชื่อวันเวลาค่ะ แล้วก็เลขที่นั่งเลขขบวนรถนะคะ ที่เราจะต้องรู้ค่ะ
ตรงนี้เขามีแบบที่นั่งเล็กๆนะ เอาไว้ให้เราแบบนั่งอ่านหนังสือได้ด้วยนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของเก็บกระเป๋านะคะ อันนี้ที่ระลึกการรถไฟ เดี๋ยวเอาไปแกะดูกันว่าเขาให้อะไรนะ หยิบไป2อัน แล้วเขาก็มี free self service for first class passenger นะคะ เขาบอกว่า อันนี้นะเป็น สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับ first class นะคะ ผู้โดยสาร first class ให้กด blue button นะคะ แล้วก็ take amenity ก็คือน้ำฟรีนั่นเองนะทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไป ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวลองกดก่อน ตกลงคือน้ำมันร่วงลงมาแล้วนะทุกคน แต่เราไม่ได้ยินเสียง นี่มันอยู่ข้างในนี้ ว้าว ได้ฟรีมานะทุกคน มีอะไรมาให้หรอ อ๋อ ถั่วค่ะ อันนี้เป็นถั่ว อ๋อ อันนี้เป็นคุกกี้ butter salt cookie butter salt cookie อันนี้เป็น butter salt cookie เหมือนกัน อันนี้ผ้าเย็น จบการรายงานค่ะ อุ้ย เข้ามา อย่าลืมล็อกประตูนะทุกคน นี่ ตอนนี้มันตัวแดงขึ้นแล้ว นี่ มีที่แขวนของนะคะ นี่มีอ่างล้างมือที่ดูสะอาดอยู่พอสมควรนะ ดูค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ที่ล้างมือเนาะ อันนี้ที่เป่าลม มีทิชชู่ให้นะคะ แล้วก็มีที่รองนั่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดดู ว้าย ตายแล้ว มีคนเอา แล้วมันกดยังไงอะ กดยังไง กดตรงนี้เหรอ กดชักโครกยังไงอะ flush ตรงไหนคะทุกคน ตรงนี้เหรอ ใช่ flush ไม่ใช่นี้ อุ้ยมันไม่ลงอ่ะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการปรับที่นั่งนะคะ ซึ่งเขาจะมีปุ่มนะคะ อยู่ตรงด้านขวาของเก้าอี้นะทุกคน แต่มันไม่ใช่เก้าอี้ไฟฟ้านะคะ จะต้องแบบกดปุ่มแล้วก็ใช้ก้นเราอะดันพื้นด้านล่างของเก้าอี้นะ ให้มันเลยออกมานะ แล้วตัวข้างหลังมันก็จะเอนลงไปนะคะ
부탁 말씀드립니다. 휴대전화 벨소리는 진동으로 바꾸고 통화를 할 때는 객실 밖 통로를 이용하시기 바랍니다. 객실 안에서는 조용히 해주시고 어린이도 객실 예절을 지키도록 보살펴 주시기 바랍니다. 고맙습니다.
ถึงแล้วนะคะ สถานีปูซาน ปูซาน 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 ถึงตรงเวลาเลยนะทุกคน 11.1516 โอเค เมื่อกี้นะคะ จากที่ลงรถไฟเนาะเราก็ขึ้นมาข้างบนนะอันนี้เป็นขั้นบนสถานีนะคะ ที่สถานีปูซานนะ นู่นมองไปไกลๆเห็นสะพานแขวนด้วยนะคะ ขึ้นมาก็จะเจอ Holy Coffee แล้วก็จะมีแผ่นกระดานโต้คลื่นอันนี้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปถ่ายบ้าง เพื่อให้รู้ว่าเรามาถึงปูซานแล้ว นี่ ทุกคนจะต้อง ลงมาที่ exit 5 นะ exit 5 ลงมาแล้วก็จะเป็น taxi stand แบบนี้นะทุกคน ไม่ใช่ลงไปตรงแพลตฟอร์มนะทุกคน ทุกคนจะต้อง
เราไปดีลัก
ลงด้านนอกนะ อ่ะ ไปสิ ไม่ข้ามไปหรอ
อ้าวเขารอไปดีลักไหม
อะไรอ่ะ Great Western Haeundae ไปแล้วนะจ๊ะทุกคน ลมเย็นมาก ทุกคนต้องใส่แว่นนะเหมือน
ตอนนี้เวลา 5:00 นะคะ พวกเราก็กำลังเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วแหละ นี่ใส่ในตู้ Express Check Out นะคะ ใครที่จ่ายเงินตอนเช็คอินไปแล้วก็เอากุญแจมาใส่ในตู้เช็คเอาท์อันนี้ได้เลยนะ ก็จะถือว่าเป็นการ complete check out นะคะ ตอนนี้กำลังรอแท็กซี่มารับอยู่นะคะทุกคน ก็จะไปที่ สถานีรถไฟนะ เพื่อไปขึ้น KTX รอบเช้านะคะ 6:10 น.นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าไปถึงทันไหม อันนี้เธอเลือกกาเกาหรือเลือกอะไรอ่ะ กาเกามีรถนะเมื่อเช้า เมื่อกี้ลองเรียก Uber ไม่มีคนรับงานนะคะ อ่ะ ไป ใกล้ยัง ถึงแล้วนะคะทุกคนใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับตอนเช้านี้นะคะ มาที่สถานีรถไฟปูซาน จากโรงแรมเราเรียกกาเกานะรอบนี้โดนไปเท่าไหร่นะเธอ ฮะ 17,000 18,000ประมาณนี้วอนนะ 17,000 18,000 วอนนะคะ นี่สถานีรถไฟตอนเช้า เหมือนเขาวนเข้ามาตรงแบบเข้าลานจอดรถอะแต่ว่า เขาก็ไม่จอดไง เขาก็วนออกไปทางนู้น เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันไม่รู้มีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะคะที่สถานี เมื่อกี้ก็เดินผ่านช่องสะพานเล็กๆตรงนี้ที่คนเดินมาเยอะๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ เข้ามาปุ๊บซ้ายมือก็จะเป็นตารางนะ departure ของแบบพวกรถไฟ ต่างๆนะคะ ที่เข้ามาที่สถานีนะคะ นี่ประมาณนี้ ของเราไปรอบ 6:10นะ ไปที่โซลนะคะ ตอนนี้ยัง ไม่ขึ้นนะทุกคน นี่นะคะ เป็นร้านขายของฝากนะ ของที่ระลึกของกินต่างๆนะคะ ยังไม่มีอะไรเปิดเลยทุกคน ดู Donut and Coffee กาเกาเฟน อ๋อ มีเปิดหนึ่งร้าน อ่ะ มีเปิดหนึ่งร้าน ไปดูหน่อยสิ
story อะไรไม่รู้
สอรี่วี เดินมาดูหน่อย ร้านนี้เปิดค่ะ เป็นหนึ่งเครื่องดื่ม แล้วก็พวกขนมปังเบเกอรี่ ชาคาโมไมล์ 4,000 มีชา มี lemon tea ด้วยอ่ะทุกคน lemon tea 4,500 ช็อกโกแลตลาเต้ เจจู green tea latte black milk tea vanilla latte อเมริกาโน่ ราคาก็ถือว่าไม่แรงมากนะ ประมาณ 4,000ก็มี 3.8 3.8 เป็นอเมริกาโน่ เป็นรูปนกเพนกวินแบบนี้นะคะ หุยอันนี้เขาน่ากินมากเลยอ่ะ ดูนะเขาดังโดนัทเหรอ พาสตี้พาย
อันนี้น่ากินมากเลย Milk cream bread with fruit looks so yummy. กินสองคำ เป็นไงบ้างป๊าป๊าอร่อยไหมครับ
ก็โอเคน่าจะอิ่มดีมีทั้งไส้กรอก มันบดขนมปัง
แล้วลงมันอร่อยไหมอ่ะ
ก็โอเคนะอร่อยอยู่
ส่วนเรานี่จ้ะ ซื้อไข่มาจาก Storyway จ้ะไข่ดำ ไข่ดำอันนี้มันจะคล้ายๆไข่พะโล้นะทุกคนอร่อยดีนะ <laughs> ใครคิดถึงไข่พะโล้ก็ไปหาไข่ดำอันนี้มากินนะคะ เก้าอี้นั่งรอในสถานีนะคะไม้ๆแบบนี้ ตัวใหญ่นะนั่งสบายอยู่ นี่นะคะ ตอนนี้รถไฟเที่ยว 6:10ของเรามาแล้วนะ แล้วก็ขึ้น boarding เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อ้าวไม่มีลิฟต์หรอ สงสัยต้องหิ้วลงเหรอป๊าป๊าหรือลิฟต์อยู่ข้างในวะเธอ นี่นะคะ เขาจะมีเลขหน้าตู้นะทุกคนว่าเราอ่ะขึ้นรถเบอร์ตู้อะไรนะคะ ตอนเราจองตั๋วเนาะแล้วเราก็เดินไปหาตู้นั้นนะคะ ถ้าเป็น First Class มันจะอยู่ต้นๆนะทุกคน อย่างรอบนี้เราก็ได้ตู้ เบอร์4นะคะ ก็กำลังเดินไปหาตู้เบอร์4อยู่นะคะทุกคน ก็เหนื่อย ไปลุย นี่ถึงแล้วนะคะ First Class นะ ตู้เบอร์4ป่ะ ลุย
นี่นะเขาจะมีที่เก็บกระเป๋านะหยิบขนมไปด้วยป๊าป๊า เออ นี่ตู้หยิบน้ำ เอายังไงจะเยอะแล้ว ล่วงลงมายังเอาลงมาแล้ว เปิดอยู่ข้างในนู่น โอเคปิดจับ
ในจอมอนิเตอร์ตอนนี้นะคะ ก็จะบอกรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับรอบการเดินทางรอบนี้ของพวกเรานะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกว่าออกเวลา 6:10 น.นะคะ แล้วก็จะมีการแวะทั้งหมด 8 สถานีด้วยกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการบอกด้วยว่า 8 สถานีที่แวะนั้นนะคะ จะถึงเวลากี่โมงนะคะ หน้าจอนะคะจะมีการแจ้งสถานีต่างๆที่มีการแวะนะคะ พร้อมด้วยเวลาที่คาดว่าจะถึงนะคะ
ไล่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนครบ 8 stop นะคะ หรือ 8 สถานีที่จะหยุดนะคะ จนกระทั่งไปถึงสถานีปลายทางก็คือโซลนั่นเองค่ะ ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้นะคะ รอบรถของเราออกตอน 6:10 น.ไปถึงโซล 9:05 น.จะใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้นนะคะ 2 ชั่วโมง 55 นาทีค่ะ แต่ละรอบของการเดินทางอาจจะมีเวลาที่ไม่เหมือนกันนะคะ สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่การจองเลยค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกได้เลยนะคะ ว่าเราเริ่มวิ่งเข้าใกล้เมืองเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ ก็น่าจะใกล้ถึงโซลแล้วนะคะ ทุกคนดูจากข้างทางนะ ตึกก็คือจะเริ่มเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปถึงที่โซลแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปแอบถ่ายอะไรนิดๆหน่อยๆที่สถานีให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าที่สถานีโซลนะคะ มีอะไรบ้างนอกจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เอยถ่ายไปให้ดูแล้วนะ พวกแบบร้านอาหารที่สามารถ take away ได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงสถานีแล้วจ้า
ถึงแล้วค่ะ seoulstation
อันนี้ก็พาทุกคนมาแวะดูนะคะ ร้านขายดอกไม้ที่ seoulstation นะคะ เวลาพบปะคนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะไปเจอนัดเดทนู่นนี่นั่นนะคะ ก็สามารถมาซื้อดอกไม้ที่ station ได้เลยนะ มีหลากหลายรูปแบบสวยงามมากทุกคน เป็นการจัดดอกไม้สไตล์เกาหลี คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนยังไงฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเอยด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ เอยจะพาทุกคนไปรีวิวอะไรหรือไปชมอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย